เมื่อวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสุขสันต์ ประสาระแอ ผู้อำนวยการสำนักงานประจำจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยโค้ชตอง จิตอาสาพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดภูเก็ต ร่วมทำกิจกรรมโครงการสตองจิตพอเพียง ต้านทุจริตประจำจังหวัดภูเก็ต กับการจับตามองและแจ้งเบาะแส พร้อมการประชุมสามัญใหญ่ของชมรมสตรอง จิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดภูเก็ต และรวมถึงการระดมความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ประโยชน์ทางเท้าและที่สาธารณะ โดยแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มเพื่อระดมความคิดเห็นดังนี้
แต่สามารถที่จะทำได้ถ้าสมมติปราศจากการบังคับข้อกฎหมายก็คืออบทหรืออบตที่อยู่ในพื้นที่หรือไม่ก็แกนนำของชุมชนก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเอาคนเหล่านี้เนี่ยเข้ามาในการที่จะทำกิจกรรมนะคะในเมื่อเรามีทั้งสามส่วนแล้วเนี่ยส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือส่วนของผู้ค้าแม่ค้าหรือส่วนของผู้ที่มีปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชน ซึ่งของเราเนี่ยก็คือทางเท้าฉะนั้นเนี่ยทางเท้าก็คือผู้ขายที่อยู่ในบนพื้นที่สาธารณะเราจะต้องเอาพื้นที่หรือผู้ขายตรงนี้เนี่ยที่สร้างปัญหาให้กับชุมชนเราเนี่ยเข้ามาพูดคุย เข้ามาทำข้อตกลง ตามมติที่ประชุมตามมติของ ประชาคมหมู่บ้านว่า เราควรทำยังไงในของผู้ค้าตรงนั้นมีข้อตกลงมีการให้โอกาสมีการจัดสถานที่ให้ไหมนี่คือเป็นการข้อตกลงของอ่าคนที่ เกิดปัญหาในชุมชนพอหลังจากนั้นพอเราได้มีการพูดคุยได้มีการตักเตือนทีนี้สุดท้ายเพื่อน ทำยังไงรู้ไหมฮะ ก็คือเราจะต้องมี การบังคับใช้ ในเมื่อเรามีมติเรามีข้อตกลงเราทำร่วมกันนะคะฉะนั้นสุดท้ายเพื่อนของเราเนี่ยเราคิดก็คือเราจะต้องมีมติมติในการใช้ข้อบังคับก็คือหนึ่งประกาศใช้อย่างชัดเจน ให้เวลาเท่าไหร่ในการที่คุณเนี่ยจะต้องออกไปในพื้นที่สองเรามีพื้นที่ให้กับคุณไหมถ้าไม่มีคุณควรทำยังไงสามถ้าคุณยังดื้อดึงอยู่อีกเนี่ยเราจะมีการปรับหรือเราจะมีมาตรการในขั้นเด็ดขาดอย่างไร ในการทำทุกครั้งเราเป็นจิตอาสาเราไม่สามารถที่จะทำคนเดียวได้เครือข่ายที่สำคัญอย่างที่บอกก็คือทางด้านกฎหมายก็คืออบทหรือไม่ก็ทางตำรวจฉะนั้นเนี่ยกลุ่มของเราเนี่ยได้สุมหัวกันก็คือหัวข้อใหญ่ๆดังนี้และจบบริบูรณ์
ที่เราพบเจอกันในในในกลุ่มอะค่ะ ทางเท้าใช่ไหมคะ รูปแบบรูปแบบของทางเท้าที่เขาเขาดำเนินเขาทำยังไงบ้างคะคือ
คือเขาใช้ที่ทางเท้าเนี่ยวางขายของ วางขายของเลยโดยที่เราเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้พื้นที่ทางเท้าเนี่ยในการเดินสัญจรได้เราจะต้องเดินใน ถนนใหญ่ซึ่งเป็นความเสี่ยงของเรา
ค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยเสนอแนวคิดแนวคิดเดี๋ยวก่อนสรุปอีกรอบหนึ่งนะคะ ทางเท้ากลุ่มนี้เขามองว่าปัญหาที่กลุ่มเจอกันเยอะที่สุดก็คือในเรื่องของร้านค้าบนทางเท้า วิธีการของทางกลุ่มที่จะเสนอในการแก้ไขปัญหาหนึ่งแหละ ที่จับใจความได้ก็คือต้องคุยกันก่อน คุยกันในที่นี้มีทั้งตัวผู้ค้า ตัว ประชาชนในพื้นที่ แล้วก็ขณะเดียวกันก็จะมีเจ้าหน้าที่รัฐ
ที่รัก
คือคล้ายๆกับสามภาคีสามเครือข่ายมาคุยพร้อมกัน นะคะ มาคุยมาสร้างจิตสำนึกกันว่าพื้นที่สาธารณะต้องทุกคนต้องมีสิทธิ์ใช้ร่วมกัน วิธีการจะใช้ร่วมกันอย่างไร ก็ต้องมากำหนดข้อตกลงจากสามจากในที่ประชุมว่าเราจะเจอกันความ ความคิดเห็นเรามาเจอกันตรงไหน อย่างเช่น บางพื้นที่อาจจะมีกำหนดเป็นจุดผ่อนผัน หรือแต่บางพื้นที่ที่มันมีความสำคัญไม่ผ่อนผันผ่อนผันไม่ได้ ก็ต้องกำหนดกติกา ใช่ไหมคะ การกำหนดกติกาของทางกลุ่มก็บอกว่าหนึ่งละ ทุกที่ต้องขึ้น ขึ้นทะเบียนผู้ค้าใช่ไหมคะเมื่อกี้บอกว่าขึ้นทะเบียนผู้ค้าสอง ในพื้นที่ที่เราผ่อนผันไม่ได้เนี่ยเราจะต้องมีระยะเวลาในการบังคับนะคะว่ากำหนดระยะเวลาให้ชัดเจนใช่ไหมคะแล้วก็มีอะไรนะคะจัดทำป้ายประชาสัมพันธ์ให้ชัดเจนแล้วก็ระบุโทษนะคะเพื่อให้เวลาเขาในการที่จะเตรียมในการที่จะไป ประกอบกิจการในที่อื่นที่ไม่ใช่ที่สาธารณะนะคะก็ขอเสียงปรบมือให้กับ
สวัสดีค่ะท่านสมาชิกสตรองจิตพอเพียงทุกท่านดิฉันนางสาวณปภัส เสบุภาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันพิมพ์แซ่ซ้อค่ะ สมาชิก ขององค์กรค่ะ
สวัสดีจ้า สุขใจสมกับจ้า
สมยาพี่สุดใจใบจาก ถามกันหลังไมค์ได้ <laughs> ไม่สมยานี้อ่ะมาถึงเรื่องราวของเรากันดีกว่านะคะกลุ่มของเรามีกลุ่มชื่อกลุ่มว่าสอดส่องและดูแลฉะนั้นเรายิ่งกว่านายสะอาดอีกนะจ๊ะเราจะสอดส่องกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างมาดูกันถึงในเรื่องของก็จะเห็นว่ากีดขวางทางจราจรมากเลยไม่ได้มีแค่เพียงตลาดจุดนั้นนะคะถ้าจะไม่ผิดปตทบ้านพรใช่ไหมเอ่ยตลาดนั้นตลาดแม่สมพรตลาดตรงที่ ในกู้กูพอตอนช่วงเย็นๆก็จะมีวางขายอยู่เต็มฉะนั้นในเรื่องของตลาดเนี้ยกีดขวางทางจราจรค่อนข้างจะมากแล้ว อ้างต่างประเทศนิดนึงที่ประเทศมาเลเซียเขาบอกว่าทางเท้าคือของคนถนนคือของรถถ้าคนลงไปเดินถนนชนคนบนถนนมาเลเซียไม่ผิดนะคะถึงแม้ว่าเขาจะหลบเลี่ยงอะไรลงมามาเดินนิดเดียวแล้วโดนชนเนี่ยประเทศเขาไม่ผิดฉะนั้นการบังคับใช้กฎหมายของเขาเข้มงวดมากอ่ะมาถึงปัญหาข้อที่สองค่ะเมื่อเกิดการจอดล้ำเข้ามาในพื้นที่ถนนพื้นที่สัญจรแล้วฉะนั้นจะเกิดอุบัติเหตุได้มากบางคนกำลังเดินเก้ๆกังๆอยู่รถไม่รู้มาจากไหนเพราะว่าลำพังที่ตัวเองยืนอยู่ก็อยู่ในที่ที่ไม่ปลอดภัยแล้วเพราะทางเท้าไม่มีให้กับพวกเรานะคะสามก็คือสร้างนิสัยที่ไม่ดีเหมือนที่เราดูในคลิปเมื่อสักครู่นิดเดียวน่ะ คนนั้นก็นิดเดียว ลองนึกสภาพนะคะ จินตนาการนายกบอกว่าหลับตาแล้วมองไม่เห็นอะไร แต่เราจินตนาการได้ ว่าถ้าทุกคนในห้องนี้มีรถคนละหนึ่งคัน แล้วบอกว่านิดเดียวนะ จอดไม่เป็นที่เป็นทางจะเกิดอะไรขึ้น นั่นคือปัญหา ปัญหาที่สี่คือความโลภค่ะ เขาบอกว่าทรัพยากรบนโลกใบนี้มีพอสำหรับมนุษย์ทุกคน แต่ไม่พอแค่เพียงมนุษย์คนเดียวโลภ ฉะนั้นถ้าเราโลภคนละนิด เอ้ย นิดเดียวนะ ไม่เป็นไรนะ จะเกิดปัญหามากมาย ซึ่งกระทบกับสังคมส่วนรวม ต่อมาก็คือในเรื่องของ พื้นที่หน้าบ้านเรา ในเมื่อเราเป็นคนดูแล ฉะนั้นเราควรจะหาประโยชน์ได้ถูกต้องหรือเปล่านะคะ นี่คือปัญหาที่เราได้พบเจอ แล้วก็ได้ ระดมสมองกัน ตอนนี้สมองออกมากองข้างนอกเรียบร้อยแล้ว <laughs> ออกมากองบนกระดาษให้ทุกท่านได้เห็นกัน สิ่งที่สำคัญในเรื่องของการแก้ปัญหานะคะ เมื่อกี้ท่านวิทยากรบอกแล้วว่าไม้แก่ดัดยาก เราอายุไม่เยอะจริงเนี่ยแต่เราก็ดัดยากแล้วเนาะ <laughs> ฉะนั้นอย่างแรกเลยก็คืออยากให้ปลูกจิตสำนึกให้กับเยาวชนค่ะ ไม้อ่อนยังดัดง่ายอยู่ มีไหมที่จะมีงบประมาณที่จะเข้าไปยังชุมชน ดึงเอาเยาวชนเหล่านั้นออกมาเข้าค่ายกัน แล้วก็มีกิจกรรมพวก walk rally ต่างๆ เพื่อให้เด็กได้ลองคิดดูว่าถ้าลูกไปเจอปัญหาอย่างเงี้ย ลูกจะแก้ไขยังไง ปลูกที่เด็ก ส่วนที่เราเราปรับปรุงที่ตัวเรานะคะ อย่างที่สองเลย เป็นข้อหาที่ เขาเรียกว่าเจอทุกครั้งเวลาที่เกิดการทำผิดขึ้นนั่นก็คือ รู้เท่าถึงแค่นครปฐม ไปไม่ถึงกาญจน์สักที ฉะนั้น เราควรประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบไหมว่า ตรงนี้คุณทำได้ ตรงนี้คุณทำไม่ได้ ตรงนี้คือผิด ผิดกฎหมายคุณมีโทษปรับนะคะ บางคนบอกไม่รู้จริงๆ แต่ว่าโดยกฎหมายไทยเขาบอกระบุไว้เลยข้อหนึ่งว่าคนเป็นคนไทยอ่ะไม่รู้กฎหมายไม่ได้นะคะ แต่บางทีชาวบ้านมันก็ไม่รู้จริงๆ ฉะนั้นเราจะมีวิธีการใดที่จะประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนได้รับทราบเพื่อหลีกเลี่ยงไม่กระทำความผิด เพราะบางคนพอเขารู้แล้วเขาไม่ทำนะคะ ต่อมาก็คือข้อสามค่ะ เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เลยเพื่อที่จะให้คำแนะนำกับประชาชนว่าข้อไหนทำได้ ข้อไหนทำไม่ได้ จอดมาตรงนี้ได้ไหม จอดล้ำมาได้ไหม นิดนึงได้ไหม ถ้าไม่ได้ทำไมถึงไม่ได้ ผิดตรงไหน ผิดอย่างไร พรบข้อไหน กฎหมายมาตราไหน ว่ากันไปเลยนะคะ ข้อสี่ ก็ต้องรบกวนเจ้าหน้าที่หลังจากที่เราให้ความรู้อะไรไปเรียบร้อยแล้ว มีกำหนด มีเวลาเรียบร้อย ถ้าไม่ปฏิบัติคราวนี้คงจะต้อง จับกันแล้วล่ะค่ะ เพื่อให้มีความหลาบจำ คนเราลงเสียตังค์สองพันสักสองครั้งมันก็เสียวเหมือนกันแหละ <laughs> ต่อมาก็คือ เมื่อกี้ที่นั่งฟัง ในส่วนของ ท้องถิ่น เขาบอกว่าพรบชื่อน่ารักมากเลย คือพรบเกี่ยวกับเรื่องของความสะอาด ถามจริงๆค่ะ รู้สึกกลัวไหม เรามีความรู้สึกว่าถ้าหน้าบ้านเราสะอาดมันก็โอเคใช่ไหมคะฉะนั้น ในกลุ่มก็จะมองว่าแก้ไขตั้งแต่ในตัวของพรบเลยชื่อเอาให้แรงหน่อยเพื่อที่ว่าอย่าคิดว่าชื่อไม่สำคัญนะบางคนเสียตังค์ห้าพันเพื่อเปลี่ยนชื่อตัวเองฉะนั้นชื่อสำคัญมากทำยังไงที่จะให้เขารู้สึกว่าเออถ้าเราทำผิด มันต้องโดนหนักแน่ๆเลยนะคะเอาชื่อปู่ไว้ก่อน <laughs> นะคะแล้วก็ต่อมาก็คือปัญหาหนึ่งที่ฟังจากที่ท่านวิทยากรตอบโต้กันเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่าบางบางตำบลไม่มีพื้นที่ผ่อนปรนเลยเขาก็ไม่รู้จะไปขายตรงไหนทำมาหากินก็ต้องทำมาหากินแต่ไม่มีพื้นที่ให้ฉะนั้นก็ต้องมาจอดกันในส่วนที่เป็นที่สาธารณะฉะนั้น มีไหมตรงนี้ต่อมาก็คือในเรื่องของการรับรองแบบสร้างการตลาดสร้างตลาดปัญหาก็จากที่บ้านพรนั่นแหละค่ะ เพราะว่า เกิดอะไรขึ้นเราไม่ทราบทำไมเขาถึงรับรองทั้งๆที่ตลาดนั้นเป็นตลาดขนาดใหญ่แต่ไม่มีที่จอดรถ อันนั้นเราต้องไปว่ากันว่ามีการ ใส่ซองใต้โต๊ะอะไรกันหรือเปล่าแบบมันถึงออกมาได้อย่างนั้นนะคะฉะนั้นต้องดูว่าการรับรองแบบของการสร้างตลาดเนี่ยทุกครั้งมีที่จอดรถไหมเหมือนที่แถวบ้านท่าเรือซุปเปอร์ชิปขนาดใหญ่พอสมควรมีพื้นที่ด้านหน้าใช่แต่พอเวลาคนมาเยอะๆเนี่ยเต็มถนนเลยถนนเหลือเลนเดียวเหมือนกันขาเข้าเพราะว่าตรงนี้มันถนนมันสี่เลนนะคะแต่ว่ามีเกาะกลางฉะนั้นขาที่จะไปป่าคลอกเนี่ยจะเหลือแค่เลนเดียวในช่วงเย็นๆช่วงเช้าสองเวลา ต่อมาก็คือในเรื่องของป้ายเล็กๆที่จะกระตุ้นจิตสำนึกว่าอันนี้ทำได้ อันนี้ทำไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนจะมีตาวิเศษนะคะเราก็พอจะทิ้งปั๊บอาเห็นตาเราก็ไม่กล้าทิ้งนะคะนิดนึง ต่อมาก็คือในเรื่องของการทำกิจกรรมในชุมชนเพื่อที่จะชี้แจงว่าแบบนี้คุณขึ้นมาอยู่บนทางเท้าแบบนี้ผิดนะอย่างแรกเลยก็คือกระตุ้นจิตสำนึกว่าเฮ้ยฉันกำลังทำผิดอยู่ถ้าเขาจะดำเนินการตามกฎหมายเราโดนแน่ๆนะคะเล่นทางจิตวิทยาก่อนเพื่อที่จะให้เขามีความรู้สึกกลัวแล้วก็ถอยออกจากตรงนั้นด้วยตัวของเขาเอง สุดท้ายเลยก็คือผังเมืองค่ะผังเมืองสำคัญมากเพราะถ้า ทางส่วนราชการนั่งอยู่ในห้องแอร์แล้วประชาชนที่อยู่ในสถานที่จริงไม่มาคุยกันตรงนี้ใช้ได้ตรงนี้ใช้ไม่ได้การวางผังเมืองมันก็จะไม่เรียบร้อยก็จะไม่มีพื้นที่สำหรับค้าขายก็จะไม่มีพื้นที่ที่จะให้ทุกคนได้ทำมาหากินอย่างถูกกฎหมายแล้วเราก็จะได้ยินประชาชนอ้างว่าเออหยวนหยวนตาคนกำลังเหนื่อยคนกำลัง อยู่ในสภาวะเศรษฐกิจที่ที่แย่กลายเป็นว่าเราเอาสภาวะเศรษฐกิจที่แย่ ความเหนื่อยหน่ายของเราไปอ้างเพื่อที่จะผิดกฎหมายมันก็จะเป็นลูกโซ่กลับไปกลับมาเช่นนี้นะคะฉะนั้นต้องร่วมกันระหว่างรัฐแล้วก็เอกชน Stay strong ขอบคุณค่ะ
ไปดูไอ้พวกนี้
สามัคคีดีที่สุด
เราไปดูกิจกรรมเราไปดู
ดีนะคะชื่อนี้สามัคคีกัน
เราไปดูเพจไหน
อ่าเดี๋ยวเอาไปทำเป็นวิดีโอก่อน
โอเคคือปัญหา
แล้วส่งเข้าไปในสตอง
ก็
อ๋อเพจของสตองจังหวัด
เหมือนกันกับสองกลุ่มนู้นนะคะ
ในกลุ่มไลน์
คือเขาให้แก้ไขปัญหาเรื่องทางเท้ากับสาธารณะ
แต่ถ้าเกิดไปดูในข่าวเมื่อเช้าที่ไลฟ์สดอยู่ก็เข้าไปที่ข่าวทันเดอร์ค่ะ ที่เฟซบุ๊กอ่ะ
ข่าว
ค่ะก็ปัญหาก็การจอดรถยนต์บนทางเท้า
มันมีที่เฟซ
เป็นเล่นไม่เป็น
ปัญหาการวางสิ่งของ
รุ่นนี้เล่นไม่เป็นเลย
เอ่อที่หน้าบ้านตัวเอง
แล้วมีไลน์ไหม
ไม่มี
ข้างกำแพงร้านค้าตั้งขายสินค้าเต็มถนนเต็มทางเท้านะคะและทางเท้าที่คับแคบแล้วก็การขาดจิตสำนึกของ แม่ค้าพ่อค้าทั้งหลายที่ชอบไปวางที่ทางเท้าค่ะ
ไม่เห็นหน้าคนพรีเซนต์
วิธีแก้ปัญหา ของทางเท้าเจ้าหน้าที่เขตที่รับผิดชอบโดยตรงก็คงจะเป็นอบต อบตอะไรเงี้ยนะเทศบาล ในเขตที่พื้นที่นั้นๆออกกฎระเบียบที่เคร่งครัด การจัดระเบียบพื้นที่ในการจัดวางสินค้าร้านค้าถังขยะสิ่งของอันนี้ก็ต้องให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเพราะว่าตามที่ผ่านมาก็คนจะรกเกะกะอยู่ตามหน้าบ้านในร้านค้านะคะแล้วก็ถ้าเป็นบ้านที่ว่าเป็นหมู่บ้านเป็นชุมชนนะคือดอกไม้ต้นไม้นี่นะวางเลยออกมาเป็นเม็ดๆแล้วเป็นสองเมตรสามเมตรเลยนะ กลายเป็นถนนแคบบ้านที่อยู่ในซอย ตามชุมชนหมู่บ้านนี่นะฮะ รถเลี้ยวยากเพราะถนนแคบก็ยังมองว่าเอ๊ะเทศบาลทำไมเขาไม่เข้าไปดูแลที่ว่าจัดระเบียบกันใหม่นะคะเนี่ยเพราะว่านี้เขาเลือกเลือกกันใหม่แล้วตอนนี้เราต้องเสนอพรบใหม่ให้ก็ดูแลชุมชนได้มากกว่านี้นะคะร้านค้า อันนี้ก็ ห้างร้านอพาร์ตเมนต์ จะต้องมีที่รองรับในเรื่องของเอ่อของ ที่จอดรถยนต์จอดจอดรถมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างนั้นนะคะสร้างจิตสำนึกก็เหมือนก็ทุกคนก็ต้องมีความรับผิดชอบสร้างจิตสำนึกแล้วก็มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการพัฒนาชุมชนของเราด้วยนะคะ มีทางสาธารณะก็ก็เหมือนกันกับทางเท้านะคะ คือทางเท้าก็ปัญหาก็เหมือนเหมือนกันคือการจอดรถซ้อนคัน ความเห็นแก่ตัววงกว้าง วงกว้างนี่คือ บางคนเอาเก้าอี้มาวางหน้าบ้าน แล้วก็กันพื้นที่รถยนต์เข้าออกข้างรั้วบ้านค่ะปัญหาเกินบริเวณออกมานะคะในซอกในซอยอ่ะ การขายสินค้า กินพื้นที่วงกว้าง คือ เราไม่กำหนดว่าเราจะตั้งกี่เมตรอ่ะตั้งเกินเลยออกไปให้อยากจะขายให้ได้แต่ก็น่าเห็นใจนะโควิด ถ้าตำรวจเข้าไปจับเอาหาว่าแรงเรา การขี่มอเตอร์ไซค์บนฟุตบาท อันนี้ก็มีเหมือนกันนะขี่มอเตอร์ไซค์ฟุตบาทนะ วัยรุ่นหรือเปล่าหน่วยงานที่รับผิดชอบไม่ชัดเจนเกี่ยวกับการทำงาน เกี่ยงกันเกี่ยงกัน เวลาทางเทศบาลบอกว่าให้ออกไปดูแล เลยว่าเธอไปฉันไปไม่อยากจะออกไปใช่ไหมกลัวแม่ค้าจะด่า การแก้ปัญหานะคะหน่วยงานที่รับผิดชอบ ต้องจัดระเบียบใหม่ ก็เหมือนอย่างกลุ่มนั้นว่าให้ตั้งพรบใหม่ทั้งนั้นแหละจะอาจจะเพิ่มเติมพระราชบัญญัติเพิ่มเติมไปอีกในเรื่องที่ว่า ความสะอาดความเรียบร้อยของพื้นที่ และ มีการมีมีกฎกติกามารยาทที่ที่แน่ชัดชัดเจนจริงจังรัดกุม พร้อมมีกฎหมายลงโทษปรับ และก็การแยกแยะหน่วยงานที่รับผิดชอบเพื่อความชัดเจนและความเข้าใจของ ของชาวบ้านด้วยนะคะ เรื่องการแก้ไขปัญหาทางเท้ากับทางสาธารณะนี้นะคือเราต้องปรับทัศนคติในทางบวกด้วยนะคะ อย่าไปมองลบมองบวกการสร้างจิตสำนึกที่ดีจากตัวเรา โดยคิดถึงส่วนรวมก่อนเป็นที่ตั้งนะคะ ใช้สาเพราะเพราะว่าพวกเราต้องใช้ที่สาธารณะร่วมกันนะคะ ในกรณีที่มีรถเช่าอย่างแถวป่าตองอะไรนั้นนะคะให้นำรถออกมาแต่พอดีไม่ใช่ตั้งหมดกี่คันกี่คัน ให้ตั้งให้โกนพอเขาเช่าแล้วก็ไปเอาอีกคันมาวาง อย่างนี้ต้องให้ ฝ่ายเทศบาลเขา ออก ออกกฎระเบียบนะคะแล้วก็การมีส่วนร่วมในการใช้ สิ่งของสาธารณะ พวกเราก็จะมีกลุ่ม คณะทำงานกลุ่มทีมงานจิตอาสาก็ลงไปพื้นที่กันบ่อยๆนะคะ อย่างของคุณจรัญนี่ก็ชวนพวกเราไปดูนู่นดูนี่ดูนั่นเราก็ได้ช่วยเหลือกัน ก็ทางวิชิตก็ขอบคุณมากนะคะ ที่ว่าได้ร่วมงานจิตสตรองมาด้วยกันค่ะก็ขอร่วมงานกันต่อไปนะคะคุณจรัญและก็ทีมโค้ชทั้งหลายนะคะขอบคุณมากค่ะ
ท่านพบเห็นสิ่งไม่ถูกต้อง คอร์รัปชัน ไม่ชอบมาพากล สามารถแจ้งเข้าไปได้ที่ชมรม สตรองจิตพอเพียง จากประจำจังหวัดภูเก็ต เพื่อที่จะช่วยกันร่วมกันต่อต้านระบบคอร์รัปชัน และทำให้จังหวัดภูเก็ตของเรามีความสุขอย่างยั่งยืน ดีเจปันปอน ข่าวทันเดอร์นิวส์ รายงาน